พุตาน
งูตัวเบ้อเริ่มเลย มันตามมาค่ะคุณหนู หยุดทำไมล่ะคุณหนู งูมันจะมาถึงแล้ว
เรียกข้าใหม่
โธ่เอ้ยว่าเราเฉียวคุณหมื่น นั่นไงงูมาแล้ว งูมันมาแล้วไปสิ งูมันกัดปะ
ปะ ใคร
งูล่ะ
ไปแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกเรา
ก็มันเพิ่งไป
เสียงอะไรเนี่ย เสียงหัวใจคุณ ทำไมหัวใจคุณเต้นแรงอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร ไม่แรงหรือไง ทำไมข้าได้ยิน
เอา เอาไป
อะไรอ่ะไม่เอา
ตามใจ จากเสียใจด้วยขอบอก
เอามาสิ
เธอคือสายทานที่ใจใฝ่หา ชื่นใจนักหนาที่ได้มาผ่านพบเธอ เมื่อเจอความรักที่ฉันไม่เคยได้เจอ รักเธอเสมอดวงใจ เธอคือสายลมที่คอยโอบล้อม